สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทักทายกันนะครับ วันนี้ก็วันอังคารเนาะนะครับผมก็ด้านหลังผมนะครับจะเป็นบ้านเดี่ยวทรงโมเดิร์นนะครับ จะเป็นโมเดิร์นแบบเนาะเท่ๆสวยๆนะครับ ก็ที่นี่จะมีขนาดถึงสาม สามห้องนอน สามห้องน้ำ หนึ่งห้องครัวนะครับ พร้อมพวกเตาแก๊สอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ ของแถมพิเศษมากๆนะครับผมเนาะ ก็ตรงนี้อยู่ในแหล่งชุมชนปกตินะครับ ก็รอบๆนะครับก็จะเป็นชุมชนนะครับตรงนี้นะครับ ต้องบอกว่าหลังนี้พิเศษนะครับ ไม่เหมือนใครมีแค่หลังเดียวนะครับ ผมเดี๋ยวพาไปดูข้างในกันนะครับ ไป นะตรงนี้บริเวณโรงจอดรถนะครับ ก็จะมีปูกระเบื้องให้นะครับผมนะรั้วนะครับรั้วเหล็กแข็งแรงมากๆนะครับ ผมแล้วก็ด้านข้างนะครับ ด้านข้างตรงนี้ก็จะมีพื้นที่นะครับ ตรงนี้วางไม้หินอ่อนนะครับ ก็จะปูกระเบื้องให้เหมือนกันนะครับ สวยนะครับโทนสีขาวตัดส้มนะฮะประมาณนี้นะครับ ผมไปไปดูตัวบ้านกันนะครับ <coughs> นะฮะพอเข้ามาในบริเวณตัวบ้านนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องโถงนะครับ ห้องโถงจะแยกเหมือนว่าเป็นเป็นสองจุดสองชั้นนะครับ ประมาณนี้นะครับผมนะโถงใหญ่นะครับผมนะเนี่ยยาวลึกนะครับ ก็ฝ้านะครับฝ้าด้านบนเป็นฝ้าหลุมนะครับ สวยๆนะครับสามนอนสองน้ำเอ้ยสามนอนสามน้ำนะครับ คุ้มๆนะครับผมนะก็มาดูห้องนอนนะครับ อันนี้ห้องนอนแรกนะครับ อยู่ด้านหน้านะครับ ผมนะนี่ นะครับ ห้องนอนนะครับ ประมาณนี้ห้องนอนใหญ่นะครับผมนะแล้วก็ห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ อ่ะห้องน้ำสวยไหมนะครับเพื่อนๆสวยนะครับ ห้องน้ำสวยนะนี่นะครับ ผมประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูห้องต่อไปกันนะครับไปแบบเร็วๆเลยนะครับ ห้องนอนที่สองนะครับ ผมก็นี่ ประมาณนี้นะฮะห้องนอนที่สองนะครับ ผมนะก็ทุกห้องนะครับจะมีปลั๊กรองรับทีวีให้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมนะก็ห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัวอีกแล้วนะครับนะ สามนอนสามน้ำนะครับ อันนี้ห้องนอนที่สองมีห้องน้ำในตัวนะครับ ห้องแรกก็มีนะครับ ห้องน้ำประมาณนี้กว้างครับห้องน้ำกว้างแยกโซนเปียกแห้งอย่างดีเลยนะครับ ผมนะก็ไปห้องที่สามนะครับ ห้องที่สามเดินผ่านห้องโถงไปนะครับ จะอยู่ทางด้านหลังเนาะ นะครับนี่ห้องสามนะครับจะอยู่ทางด้านหลังตัวบ้านนะครับ ก็โอ้โหใหญ่ครับสามห้องนี้ใหญ่พอๆกันนะครับ ผมนะนี่ประมาณนี้นะครับ ผมนะ เพื่อนโอเคนะครับ ไปดูห้องครัวกันนะไฮไลท์ไฮไลท์อยู่ที่ห้องครัวนะครับ ผมนะ นี่ห้องครัวก็จะมีประตูบานสไลด์เปิดอย่างนี้นะครับ ผมนะ นี่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันนี่นะครับ ประตูห้องครัวนะครับ ผมนะห้องครัว นี่ประมาณนี้นะครับ มีเคาน์เตอร์ให้นะครับเคาน์เตอร์เตาแก๊สนะครับ มีเตาแก๊สมี hood นะครับ แล้วก็ sink นะครับเตาแก๊ส hood sink นะครับ มีตู้เก็บของให้นะครับ ผมแล้วก็ในห้องนี้จะมีห้องน้ำรวมนะครับ นี่ห้องน้ำ ห้องน้ำรวมประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับ ผมก็นะครับใครสนใจนะครับ ก็ทักทายคุยกันได้นะครับ หลังบ้านมีพื้นที่เหลือๆนะครับ แล้วก็จะมีพวก ถังน้ำให้ด้วยนะครับ ผมนะ โอเคนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับก็ตัวบ้านประมาณนี้นะครับ สวยๆนะครับผมนะคุ้มค่าแน่นอนนะครับผมก็วันนี้ลาไปแล้วนะครับผมนะเจอกันใหม่นะครับในรีวิวบ้านหลังอื่นๆนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับ